สวัสดีครับนะครับคลิปนี้นะครับก็นะครับ ได้นำนะครับ พระนะครับสมเด็จนะครับสายวัดระฆังนะครับที่เราเรียกกันว่าเป็นลักษณะของพิมพ์พิเศษนะครับ องค์นี้ทั้งพิมพ์พิเศษและก็เนื้อพิเศษด้วยนะครับ เราจะเห็นว่านะครับองค์นี้นี่ก็อยู่ในปีประมาณปีพศนะครับที่การจัดสร้างก็ประมาณปีพศสองสี่ศูนย์แปดนะครับแต่องค์นี้ความพิเศษคือเป็นลักษณะเนื้อที่มีส่วนผสมของว่านสบู่เลือด นะครับ ว่านสบู่เลือดนี้จริงๆแล้วนะครับถ้าตามโบราณนะเราอาจจะเข้าใจว่านะครับมีในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของความนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับ นะครับคงกระพันชาตรีนะครับ มีอภิอภินิหารนะครับมีความเรียกว่ามี มีอำนาจในการคุ้มครองตนนะครับของผู้ใช้นะครับ อย่างเช่นนะครับว่านสบู่เลือดหลายๆหลายๆวาระเนี่ยครับก็จะสร้างให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ ที่รักษาบ้านเมืองเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจข้าราชการนะครับที่ทำงานเสี่ยงภัย นะครับส่วนใหญ่นะครับถ้าถ้าถ้ามีนะครับปัจจุบันนี้ก็จะเห็นกันค่อนข้างจะได้ยากแล้วนอกจากในพระในยุคเก่าๆยุคโบราณนะครับ เราถึงจะรู้จักกันนะครับเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะหาชมได้ค่อนข้างยากแล้วนะครับ อ่านี่ก็นะครับถือว่าเป็นพระที่มีอายุนะครับ อ่าน่าสนใจนะครับน่าศึกษานะครับในเชิงทั้งทั้งในเชิงประวัติศาสตร์แล้วก็นะครับในเชิงพุทธคุณนะครับอันพุทธคุณจะเกิดขึ้นก็นะครับขึ้นอยู่นะครับกับเรานะครับกับตัวเรานะครับศรัทธาที่เรามีนะครับต่อครูบาอาจารย์ นะครับบวกกับวัตถุมงคลที่มีนะครับ สองสิ่งนะครับจึงจะเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับจึงจะเรียกว่าความเป็นมงคล นะครับ อ่ามีวัตถุมงคลดีแล้วก็ประพฤติตนให้เป็นมงคลด้วยนะครับจะมงคลกี่ประการนะครับก็นะครับลองไปพิจารณากันดูนะครับว่าสามารถทำได้กี่ข้อนะครับ มงคลสามสิบแปดประการนะครับ นะครับถ้าทำได้ก็ถือว่าเป็นยอดคนเลยนะครับงั้นถ้านะครับเรามีวัตถุมงคลแล้วนะครับวันนี้ก็จะนำวัตถุมงคลนะครับหากท่านมีแล้วนะนะครับอ่าท่านมี นะครับจิตใจที่เป็นมงคลอยู่แล้วนะครับก็วันนี้ก็จะนำนะครับสิ่งที่เป็นมงคล นะครับมาให้ชมกันนะครับเอามาให้ชมกันนะครับสวยงามทีเดียวนะครับก็เราดูด้วยตาเปล่านี่ก็สวยแล้วนะครับอ่าวันนี้จะมีความสวยงามมากนะครับเป็นผ้าเก็บสภาพหิ้งทีเดียว นะครับถือว่าผ่านการใช้มาค่อนข้างน้อยนะครับเนื้อว่านสบู่เลือด นะครับ นะครับผ้าเก็บสภาพหิ้งเลยนะครับเนี่ยจะมีลักษณะของคราบพวกคราบน้ำว่านอยู่ด้วยนะครับสีแดงอมชมพูนิดๆนะครับ บางองค์ก็จะมีออกสีจัดก็มีนะครับแต่จัดแบบนะครับเข้มเข้มแล้วก็มีความสวยงามนะครับ อ่านะครับจะเห็นว่าลักษณะนะครับพระเนี่ยไม่ผ่านการลงรักนะครับจะปรากฏเห็นพวกกลุ่มคราบน้ำว่านนะครับแล้วก็ผลึกเนี่ย แคนไซต์นี่ก็ชัดเจนเลยอันนี้ สิบเอ็กซ์ นี่เราก็เห็นความสวยงามแล้วนะครับในระดับหนึ่ง นะครับอ่า สิบเอ็กซ์ แล้วก็ผ่านกล้องขยายจากโทรศัพท์ด้วยนะอ่านี่ก็น่าจะสักหลาย สิบเอ็กซ์ อยู่ นะครับก็นะครับช่วยให้เราได้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้จากกล้อง สิบ เอ็กซ์ นะครับเพราะบางท่านนี่ก็นะครับท่านบอกก็ถนัดดู กล้อง สิบ เอ็กซ์ นะครับไม่ถนัดดูกล้องนะครับขยายกำลังสูงก็เอาวันนี้ก็ชม ให้ชมกันทั้งแบบ สิบ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็นะครับเดี๋ยวจะให้ชมทั้งแบบ สาม เอ็กซ์ พัน เอ็กซ์ นะครับสำหรับท่านที่นะครับสนใจ นะครับที่จะดูในระดับอนูนะครับเรารู้พูดกันอย่างนี้เลยนะครับ อยากจะสังเกตเห็นลักษณะของเนื้อนะครับมีบางจุดก็จะเป็นลักษณะจ้ำๆจ้ำๆนะครับเห็นไหมครับเนื้อไม่ไม่ได้เหมือนสีทาบ้านนะครับไม่ได้เหมือนการลักษณะของการ เอาสีไปชุบหรือว่านะครับเอาสีมาทาบ้านนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเรียบเป็นแผ่นระนาบเดียวกันทั้งทั้งองค์เลยนะครับถ้าเราดูด้วยตาเปล่าก็อาจจะเห็นเป็นแบบนั้นนะครับอาจจะเห็นเป็นแบบนั้นนะครับไม่ว่ากันไม่ได้แตกต่างอะไรกัน นะครับบริเวณพระอุระในองค์นี้จะเห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับของกลุ่มแร่กิมเซียว นะครับที่ปรากฏนะครับที่เขาลงไว้ด้วยนะครับถือว่าเป็นมวลสารนะครับสำคัญอีกอย่างหนึ่ง นะครับในการจัดสร้างหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ครับสวยมากครับเนื้อนี่นะครับออกแดงอมชมพูเรื่อๆนะครับน่าใช้มาก นะครับจริงๆแล้วนะครับว่าว่านสบู่เลือดเนี่ยยังมีคุณนะครับวิเศษทางยาด้วยนะครับ นะครับก็จากสถาบันวิจัยนะครับทั้งในและต่างประเทศนะครับลองไปหาดูได้นะครับ คีย์เข้าไปใน Google ก็ได้ นะครับคีย์ว่าว่านสบู่เลือดสรรพคุณของว่านสบู่เลือดมีมากมายหลายอย่างหลายชนิดนะ อธิบายไม่หมดไม่ไหวเลยนะครับเพียงแต่ว่า ในยุคปัจจุบันนี้เราอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันแหละนะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับยา แผนโบราณกันสักเท่าไหร่นะครับปวดหัวเป็นไข้ตัวร้อนเราก็ นะครับ ไปหาหมอนะครับหาหมอร้านขายยาที่มีเภสัชนะครับ หรือไปซื้อยาสำเร็จรูปมากินกันเองเลยครับนะครับ เราจะไม่ค่อยนะครับ เข้าใจเรื่องสรรพคุณ อันนี้จริงๆแล้วนะครับในยุคโบราณเนี่ยนะครับในยุคที่สาธารณสุขยังไม่เจริญก้าวหน้าเนี่ย นะครับ ผู้คนส่วนใหญ่นะครับยังใช้นะครับพืชนะครับที่เกิดขึ้นนะครับที่เราเรียกว่าว่านนะครับหรือว่านยาต่างๆบนหลอกต้นไม้เปลือกไม้นะครับหัว แก่นไม้นะครับมาทำเป็นยารักษาโรคกัน นะครับอ่ะก็นะครับจะแตกต่างกันไปปัจจุบันนะครับอันนี้เราย้อนยุคกลับไปนะครับในอยู่ยุคโบราณครับเดี๋ยวเรามาชมครับระดับอนูนะว่า นะครับในเนื้อเนี่ยนะครับมีมวลสารนะครับอะไรบ้างนะครับให้เราได้ชมกันนะครับเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันนะครับกับกล้องขยาย สามพัน เอ็กซ์ นะครับ นะครับเดี๋ยวค่อยๆปรับกล้องก่อน โอ้ยไม่ต้องปรับก็สวยแล้วเนี่ยความจริง เดี๋ยวนะผมปรับกล้องดีกว่า โอเคไหมอ่านะครับโอ้สวยมาก อันนี้เราอาจจะดูกันนะครับจุดสำคัญสำคัญนะนะครับอันนี้เราเอาผมให้ดูจุดหลักๆเลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องปรับกล้องบ่อยนะครับอันนี้เป็นบริเวณพระพักตร์นะครับนะบริเวณพระเกศเห็นไหม ริ้วรอยเนี่ยค่อนข้างชัดเจน นะครับรอยเส้นหน้าผากนะครับรอยย่นนะนะออกการแกะพิมพ์นี่ก็เหมือนกับ บล็อกนี้จะเป็นบล็อกเหมือนบล็อกหน้าบล็อกเดียวกับหน้าอาปาเช่เลยนะครับนะครับ ดูลักษณะของผลึกแคลไซต์ที่เกิดขึ้นนะครับบนองค์พระอันนี้พวกสีขาวเนี่ยนะที่เราเห็นเนี่ยนะ ใช้ใช้ไปก็จะเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนวรรณะนะครับเอาพูดง่ายๆเนาะเปลี่ยนวรรณะนะครับ นะครับก็จะเปลี่ยนวรรณะเป็นลักษณะสีใสๆนะครับสีใสๆคือไม่มีสีนี่อันนี้เป็นออกลักษณะสีขาวขุ่นๆนะครับเนี่ยอันที่ที่ตกผลึกแล้วก็จะเป็นลักษณะสี ขาวใสเห็นนะครับนะยังมีขาวขุ่นแล้วก็ขาวใสนะครับสองสีให้เห็น นะครับขาวใสนี่ตกผลึกแล้วนะครับก็ ในเม็ดหนึ่งก็จะมีทั้งใสทั้งขุ่นเห็นไหมครับอ่านะครับจะมีทั้งใสทั้งขุ่นมันทับกันไปทับซ้อนทับไปทับซ้อนกันไปทับซ้อนกันมานะครับพวกแร่กิมเซียวแล้วก็พวกกลุ่มสีเขียวนะอันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นพวกกลุ่มที่เป็น ผลมาจากพวกน้ำว่านพุทธมหาว่านร้อยแปดนะครับ หรืออาจจะเป็นพวกเศษแร่รัตนชาตินะครับ นะแต่เป็นน่าจะเป็นพวกว่านมากกว่านะครับลักษณะเกาะ ติดแน่นอยู่กันนะผสมผสานกับผลึกแคลไซต์นะครับในแร่กิมเซียว นะครับแร่ทองน้อยนะครับหรือภาษาทางวิทยาศาสตร์เรียกแร่เฮมาไทต์ นะครับอันนี้ก็นะครับมีความสวยงามแล้วก็มา สลับซับซ้อนทีเดียวนะครับแล้วก็มีผลึกแคลไซต์นะครับทับไปอีกชั้นหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นพระที่มีความสวยงามมากเอาตรงนี้สีนี่หวานแหววมาก สีเหมือนสตรอเบอรี่เลยนะครับน่าทานมากนะครับสีหวาน นะครับสีหวานเลยนะยิ่งดูอย่างเงี้ยนะครับลักษณะมีเอ่อเขาเรียกว่าความสวยซึ้งนะครับดูไม่ดูไม่เบื่อนะครับตรงนี้ดูไม่เบื่อ นะครับเนี่ยดูตรงจุดไหนก็ได้นะครับขยับตรงไหนก็ได้ครับเหมือนกันหมดนะ ลักษณะความฉ่ำความใสนะครับและลักษณะการแพร่กระจายของสีเนี่ย นะครับก็มีมิตินะครับชวนมองนะครับทำให้เกิดองค์ประกอบโดยรวมนะครับเมื่อ นะครับเราดูด้วยตาเปล่าเนี่ยนะครับมีความสวยงามนะครับมีความสวยงามอันนี้พอเราขยายเข้าไปดูด้านในเนี่ยมันมีองค์ประกอบเยอะนะครับนะครับกลุ่มมวลสารนะครับบางเม็ดนี่แทบจะอธิบายไม่ได้นะครับเนี่ยมันเล็กมากนะครับก็ดูไปดูเป็นในเรื่องของสีไปแทนอย่างนี้เม็ดสีดำเล็กๆอย่างนี้นะครับ นะครับอ่าเราก็ดูว่ากลุ่มพวกผงใบลานนะครับพวกบอนบินเผาหรือเปล่านะครับหรือเศษ ของแร่ลินกินเสียวน้อยแล้วก็ต้องไปวิเคราะห์กันเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งแต่มันเล็กๆมากก็นะครับอาจจะใช้เวลาเยอะหน่อย นะครับค่อยๆพิจารณานะครับเอาดูที่เราเห็นกันแล้วกัน นะครับที่เราเห็นก็นะครับมีความสวยงาม ลงตัวทีเดียวสำหรับว่านสบู่เลือดนะครับถ้าในทาง แบบความเข้าใจโบราณก็จะมีเรื่องของความ แคล้วคลาดนะครับอยู่ยงคงกระพันนะครับ มีเหนียวด้วยนะครับในว่านสบู่เลือดนี่นะสมัยก่อนนั้นนะพวก ที่เขาอะไรเขาเขา ต่อยมวยเขาตีมวยกันนะเขาก็จะใช้ยาพวกนี้นะ ทาด้วยเขาบอกยาเป็นยาเหนียวนะนั่นเป็นความเชื่อของคนโบราณ นะครับก็ไม่รู้นะก็ต้องไปศึกษากันเองนะครับแล้วแต่จะเชื่อไม่เชื่อ นะครับก็ว่ากันอย่างนั้นนะครับนะครับมีความสวยงามสวยซึ้งนะครับองค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะที่ที่น่าสนใจ นะครับแล้วก็ท่านใดสนใจก็นะครับมีแบ่งบูชาให้นะครับในราคาที่จับต้องได้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับในช่องคำอธิบาย นะครับก็จะมีทั้งเบอร์ติดต่อสายตรงเบอร์เพจนะครับต่างๆนะทางไลน์นะครับให้ติดต่อกันนะครับ อ่าก็นะครับขอบคุณมากครับทุกท่านนะครับที่นะครับติดตามรับชมรับฟัง นะครับวันนี้ก็นะครับคลิปนี้นะครับก็นำสิ่งดีๆมามอบให้กับนะครับ นักบูชานักสะสมนะครับอชอบไม่ชอบนะครับอีกเรื่องหนึ่ง นะครับก็นะครับใครชอบก็นะครับช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe นะ ก็ในคลิปต่อไปก็จะนำนะครับพระสวยๆนะครับมาให้ชมกันอีกนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็นะครับจบคลิปนี้ก็นะครับสวัสดีครับนะครับ